ต่อหน้าภูเขาไฟฟูจินะครับ ผมก็จะมอบบทเพลงญี่ปุ่นให้กับศรีภรรเยหนึ่งเพลง นะครับ อันนี้ฝึกซ้อมมานานมากหลายๆคนอาจจะเคยฟังแล้วเมโลดี้นี้ แต่ว่าผมอยากจะมาร้องให้แฟน ในฉบับเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ โอเค ขอฟังกันยัง เอานะ ต่อหน้าภูเขาไฟฟูจินะ 3 2 1 โอซิมาโดซาคือซิโมซิโลโซคา โอมาสลาเนมาอาโตลาซิโมอิมาคิลืตา อิโซโกลโมซิโมเตอิเซอิโซเกมาลาลีสวบสวบ อีโมตงละอีลงสวบสวบละอีไตอีคืออีไตคือขอีมอลีลังสวบ จวบจวบ จึกจึกสัวละมาจึก
เพลงเหี้ยอะไรนะคุ้นๆไหม
ชีเด